อ๋อ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายวิธีการเปลี่ยนเบาะด้วยเลย อา
ได้ครับได้
ค่ะ อันนี้รถใหม่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
รถใหม่ครับลูกค้าซื้อไปแล้วเอ่อเจ็บก้น
อ๋อ อ๋อ ก็เลยบริเปลี่ยนเบาะค่ะ
มาเปลี่ยนเบาะ
ไม่ต้องน้อยใจเป็นทุกคนครับ
อ๋อ อันนี้ นี่ใครปั่นคะ โทษที
อันนี้แม่ปั่นค่ะ
อ๋อ คุณแม่ปั่น
ส่วนลูกปั่นอยู่ในรถคันนึง
อ๋อ นึกว่าน้องปั่นคันนี้ลูก
เปล่าเปล่า
<laughs>
มีมีคันเล็กอีกคันนึงซื้อมาซื้อไปเมื่อวานนี้สองคัน
อ๋อ หยุดอยู่แถวนี้เหรอคะ ผ่านประจำไหม หรือว่าปกติ ผ่านผ่าน
อยู่ข้างในค่ะ อยู่ข้างในแต่แต่ฝั่งนี้ก็ผ่านอยู่
อ๋อ อ๋อ แล้วเห็นร้านนี้มีขายจักรยาน ก็เลยมาซื้อที่นี่อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องตั้งเบาะให้ตรงแล้ว
ค่ะ
นั่งแล้วจะไม่เจ็บก้น
หมายถึงว่า
เวลาเวลาที่เราขันเบาะครับ
เบาะต้องตรงค่ะ อ๋อ
แต่ชิ้นไม่เอาไม่
ไม่ไม่เป็นไรลูกเออ
จะต้องไม่เชิด
ได้ ๆ อ๋อ จะต้องไม่เชิดขึ้นไปใช่ไหมคะ?
ถ้าเชิดขึ้นแล้วเวลาขับไปเรื่อยๆการเสียดสีก็ทำให้ทำให้เจ็บครับ
อ๋อ ค่ะ คือที่นี่ก็ถ้า ถ้าใครมีปัญหาจักรยานก็ให้มา ฟิกซ์ มาดูได้
ดูแลดูแลได้ตลอดครับไม่มีอายุการใช้งาน
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เราเอาเก็บไว้ อันนี้ก็เรา
ไม่ได้มานานแล้ว
ครับ
ไม่มัน มันไลฟ์ อุ๊ย เป็นปีเนาะ
เป็นปีฮะแต่ว่ามีผลมาก
เป็นปี ค่ะ
ยอมรับว่าดีมากเลย
ค่ะ อ๋อ อันนี้ปี เยี่ยมเลย เบาะนี่ก็จะมีให้เลือกเนาะ มีแล้วแต่ว่ามีแบบไหนใช่ไหมคะ?
อันถ้าหนาๆจะเป็นแบบผู้หญิงหรือแม่บ้านใช้จะไม่เจ็บก้นแต่ถ้าเป็นนักปั่นเนี่ยถ้าใส่ใหญ่จะจะโดนคนล้อ
อ๋อ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วคนขี่จักรยานเจ็บทุกคนครับ
อันนี้เรามือสมัครเล่น
ค่ะ
ต้องใช้เวลาแล้วก็จะ
ใช่
จะหาย
ค่ะ อืม อันนี้เป็นจักรยานพับได้เนาะ
พับได้ครับ
ค่ะ
เป็นมือหนึ่ง
อืม
ลองลองขี่ไหม
อา
เอาไม่เป็นไร
<laughs> ถ้าเห็นอย่างงี้ก็หนาแล้วเนาะ
ส่วน
หาแล้วค่ะ
ถ้าถ้าหนาวหนาววันนี้
อันนี้มันเจ็บไป
หนาววันนี้น่าเกลียด
อ๋อ อุ๊ย อันนี้อันนี้เหมือนแบบ
แต่อันนี้จะเอาไว้
อันนี้โอเค นักปั่น นักปั่นได้นักดะ
อันนี้อันนั้นเป็นนักปั่นแล้ว
แต่อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เอาไว้ปั่นบ้างไม่ปั่นบ้าง
อา
คือถ้าอย่างนี้ส่วนมากการการปั่นเนี่ยจะใส่ควรจะใส่กางเกงปั่นจักรยาน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ควรที่จะใส่กางเกงในถ้าใส่กางเกงในขอบของกางเกงในจะกัดกัดง่ามขาเรา
อ๋อ
การใส่กางเกงในจะใส่ปั่นจักรยานต้องไม่ใส่กางเกงในครับ
อ๋อ โอ
เพราะว่าเขาจะมีเป้าเจลอยู่แล้ว
้ อ๋อ ที่แผ่นรอง ก อา ที่อยู่กับกางเกงอยู่แล้ว
ใช่ครับ ดูไหมฮะดูผมมีตัว
อ๋อ อา ได้ค่ะ ๆ ขอบพระคุณค่ะ พอดีว่าปีที่แล้วมาถ่ายค่ะ แล้วลูกค้าก็ถามว่า มันหลังจากโควิดไม่ได้มาแบบมาอัปเดตจักรยานให้ดู อะไรอย่างงี้
อ๋อ มันเป็นกางเกงแบบนี้
อ๋อเป็นแบบนี้
นี่ฮะจะเป็นเป้านี่จะเป็นเป้าเจลอย่างนี้
โอ้
เนี่ย
อ๋อ มันนิ่ม
มันมันมันเป็นอ่าเจล
โอ๊ยเออแปลกดี
น่าใส่นะอย่างเงี้ย
แล้วจะทำให้เวลาปั่นแล้วไม่เจ็บแต่ใหม่ๆก็จะเจ็บนิดๆครับ
ค่ะ ๆ อ๋อ อาค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้ เยี่ยมเลย ได้ความรู้ด้วย อา แสดงว่าคุณลุงเป็น
คือบางคนไม่รู้พอพอใส่กางเกงในแล้วเวลาที่เสร็จสีอ่ะขอบกางเกงในอ่ะจะกัด
โอ้ มันต้องมีเทคนิคเนาะ
ครับ
เพราะเขาคงไม่บอกกันเนาะเขาคงไม่ <laughs> อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนบอกแต่แต่ถ้าคนปั่นจะบอกบอกบอก
บอกกันอ๋อค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้คือถือว่าเสร็จหรือยังคะนี่คันนี้
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเก็บที่หลบอันนี้เราต้องเก็บ
คันนี้พับง่ายไหมคะพับง่ายไหม
ก็
ก็ ใหม่ๆก็อาจจะเปิดนิดๆถ้าพับบ่อยๆก็จะคลายตัว
ได้
อืมค่ะ โอ้เยี่ยมเลย
ได้เอาไปเก็บ
โอ้เยี่ยมเลยลูกปั่นได้แล้ว อันนี้จะเป็นร้านนะคะ อันนี้ขายแล้วก็ซ่อมจักรยานนะคะ เบอร์โทรนี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า ห้า นะคะ ตามเบอร์นี้เลย อ๋ออันนี้ เดี๋ยวต้องถามคุณนาว่าอ่านชื่อว่าอะไรเนาะ อันนี้ก็จักรยานพับเหมือนกันเหรอคะ
อันนี้อันนี้เรโนครับมือสอง
อ๋อมือสอง
ครับครับลูกครับ
<laughs>
ครับลูกครับ
เอาจักรยานไปที่ทำงานแม่ด้วยนะ
ครับเดี๋ยวแม่มาใหม่ลูกแม่มาซื้อของให้
อ๋อ
นี่กันก่อน
ครับผม
แล้วคันนี้ขายด้วยเหรอคะเนี่ย มีไทเกอร์
เรียกไปใช้เอง
อืม
รถเลยโยลงหลังรถเลย กำลังเอารถรถลงเลยนะฮะ
อันนี้อันนี้ขายหรือว่าโชว์คะเนี่ยอ๋อ
ขายครับอันนี้ขายสามพันเก้า
คันคันเนี้ยเหรอคะสามพันเก้าอ๋อ
ครับ ครับ
อันนี้
อ่าก็เป็นรถใหม่แต่ว่ามันโชว์เก่า
อ๋อรถรถใหม่
แต่ว่าโชว์เก่าเพราะร้านเรามันติดถนน ญี่ปุ่นอ่า จริงๆแบรนด์เป็นของของญี่ปุ่นแต่คนจ้างงานแต่รถทุกวันนี้ ให้ให้เราหายสงสัยได้เลยผลิตที่จีน
อืม
ครับเพราะว่าทางทหารญี่ปุ่นตอนนี้ยุโรปอะไรไปหมดแล้ว
แล้วพวกนี้ก็คือว่าที่มือสอง
มือสองญี่ปุ่นบ้างแล้วก็มีมือหนึ่งบ้างเขาแล้ว ก็
อันนี้ยี่ห้ออะไรคะเนี่ยอันนี้ไม่
อันนี้เคสโตครับอันนี้จะเป็นดินมัน ตัวนี้อ่าอลูมิเนียมเบา
อ๋อประมาณเท่าไหร่คะโทษที
อันนี้อยู่ที่หกพันหกพันห้าครับ
อืมอันนี้คือมือหนึ่งเนาะ
อันนี้มือหนึ่ง
เอามือหนึ่งค่ะ
การขับคุณเวียงของอุปกรณ์จะดีหมด เป็นเก้า speed
อ๋อค่ะอ๋อเก้า speed
เอ่อ เป็นชุดเกียร์ขาว แล้วก็เป็นดี
ชุดเกียร์ขาวหมายถึงยังไงคะโทษที <chuckles> ค่ะ
น้ำมัน ถ้ารถรถถ้า ถ้าชุดเกียร์นี้เป็นสีขาวจะแพงถ้าสีดำจะถูก
อ๋อ อุ้ยเพิ่งรู้นะคะเนี่ยอ๋อ
นะครับเพราะรถแพงๆจะเป็นเกียร์ขาว
อ๋อต้องต้องสังเกตแล้วต้องสังเกต
ถ้าเวลาลูกค้าจะซื้อของถ้าเจอเกียร์ขาวเนี่ยมันจะลื่นกว่ามันจะน้ำหนักมันจะเบากว่าเกียร์ดำเกียร์ดำก็คือเอ่อคุณภาพเหล็กจะต่ำกว่า
ค่ะ อ๋อเราคิดว่าเกียร์ดำหมายถึงว่ามันใช้มานานแล้วมันเลย
ไม่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
ก็เหมือน
โอ้
Cannondale ผมก็เป็นเกียร์
อ๋อนี่ได้ความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ย
คือรถคันนี้ค่าตัวเขาตัวรถอย่างเดียวห้าหมื่นเก้า
เฉพาะนี่ใช่ไหมคะหมายถึงว่าตัวเฟรม
ตัวรถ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 ครับ
ตัวรถเหรอคะ
แต่อันนี้รถคันนี้ผมอัปเกรดคือเปลี่ยนล้อด้วยล้อก็หมื่นกว่าบาท
อ๋อเราเปลี่ยนล้อ อ๋อ